สวัสดีครับตอนเราเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาทีกับ cryptoteller ก่อนช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum BNB และ Polkadot ดูกันว่าในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุน แต่อย่างไรสำหรับตัวของ Polkadot เองเนี่ยเมื่อวานอยู่ดีก็ดีดขึ้นมาแล้วแวะมาดูกันนิดหนึ่งนะครับ ว่าเอ้ยเนี่ยเราไม่เจอกันนานเลยเนี่ย Polkadot เป็นยังไงบ้างน่าซื้อหรือยังนะอ่ะก่อนที่จะเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ คอมเมนต์กันหน่อยนะ <laughs> รู้สึกห้องเนี่ยเงียบกันหมดเลยนะครับ ผมก็ยัง active เหมือนเดิมนะ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ เพราะว่าเออผมก็ยังต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมในตลาดขาลงนี้ ไม่ใช่ว่าตลาดขาขึ้นแล้วก็เรียนรู้ในการทำกำไรตอนตลาดขาลงกูไม่เรียนอะไรแล้ว ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ใครที่พักไปพักเอ่อขาดทุน เจ็บตัวพักเทรดอยู่เข้ามาทักทายกันได้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ยังไม่หนีพวกคุณไปไหนนะ ทีนี้ช่วงเวลาว่างๆแบบนี้ผมก็ยังมีกิจกรรมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ คือผมหาหนังสืออ่านรวมทั้งกลับไปอ่านหนังสือเก่าด้วยนะ อย่างเช่นวินัยนักเทรดตรงนี้ดีมากๆเลยนะ ทำให้เดือนนี้ผมมีวินัยกับตัวเองมากยิ่งขึ้นหลังจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ซ้ำไปซ้ำมา ผมชอบมากๆเลยนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะการเทรดมันอยู่เรื่องการบริหารเงินทุนของคุณ แต่คุณจะบริหารเงินทุนอย่างไรให้มีประสิทธิภาพนั่นคือคุณจะต้องมีวินัยและมีเป้าหมายที่ชัดเจน หนังสือเล่มนี้แหละเป็นตัว guideline บอกทางที่ทำให้คุณรู้ว่าอ๋อ เออฉันต้องทำประมาณนี้นะอ๋อแบบนี้ฉันไม่ควรทำนะ ก็ไปซื้อได้ที่นะเนี่ยเซียบุ๊กนะครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะ <laughs> ก็ไปติดตามเอาเองแล้วกันนะครับ ในสภาวะตลาดช่วงนี้นั่นเองนะ แล้วก็วันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ ดู Bitcoin กันหน่อยนะ เมื่อวานเล่น <laughs> ตีลังกาโหนเลย แต่ก็เอ่อใครที่ติดตามผมมาเนี่ย ก็จะรู้นะครับว่าผมก็บอกเพื่อนๆแล้วว่าเอ่อช่วงเนี้ยคงไม่ได้เทรดแล้วแหละ ครับ ช่วงเนี้ยผมคงไม่ได้เทรดแล้วแหละ เพราะอะไร เพราะ มันถึงเป้าหมายของผมแล้วนะครับ แล้วผมก็เข้าใจว่าตลาดช่วงนี้น่าจะผันผวนกันแบบชิบหายเลย อย่างที่ผมได้นำเสนอไปว่าเออเนี่ย Bitcoin ในเมื่อก่อนนะโหยกรอบสวิงอ่ะเขาเบลเลอร์เลยนะกรอบสวิงเบลเลอร์เลย แต่ตอนนี้มันเริ่มแคบลงมาเรื่อยๆแล้วว่ะ เฮ้ยเริ่มแคบลงมาเรื่อยแล้วว่ะเนี่ยเริ่มแคบแคบแคบสุดท้ายก็ต้องเลือกทางไม่ขึ้นก็ลงณช่วงนี้ผมว่าเป็นการทับมือเนี่ยแล้วรอเขาเลือกทางก็เป็นอะไรที่ น่าสนใจกว่านะครับ ดังนั้นถึงสิ้นเดือนนี้วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยผมก็จะพักเทรดกันยาวๆเลยนะ เพื่อที่จะไม่ขาดทุน <laughs> ถ้าเกิดเรายิ่งดิ้นเนี่ยเขาเรียกว่าแบบ สรรหากระเสือกกระสนออเดอร์เทรดเนี่ยเผลอๆนะไม่ได้ทำกำไรด้วยซ้ำขาดทุนยิ่งกว่าเดิมอีกอย่างนั้นผมอยู่เฉยๆดีกว่า <laughs> ในช่วงตลาดแบบนี้นะครับอ่ะอัปเดต Bitcoin กันหน่อยนะนี่ก็ไร้สาระมาสักพักถึงแล้ว Bitcoin เป็นยังไงเราคุยกันไปแล้วนี่ สองหมื่นแปดพันหกร้อย มีแนวโน้มว่าจะหลุด คุณรอดูแล้วกันเนี่ยปิดเนื้อเทียนหลุดเป็นแท่งแข็งแรงแข็งแรงลงมานะ ผมว่าไม่น่าขึ้นละ อันเนี้ยน่าจะ ลงต่อ ณกราฟตอนนี้เองเนี่ย ก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า แอดครับ เปิด short ดีไหม <laughs> แอดครับ เปิด short ดีไหมครับ <laughs> ก็แล้วแต่แล้วกันนะ ใครที่แบบ เออ อยาก short ตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันลงมาเยอะแล้วนะ ก็ลองเล่นสั้นแล้วกัน ถ้ามันหลุดลงมา ผมไม่ได้ห้ามนะว่ามันเปิด short ไม่ได้ ถ้ามันเหมาะสมในแผนการเทรดของคุณ คุณก็เปิด short ไปเถอะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่แผนการเทรดของเรา เรายังไม่มั่นใจว่าถ้าเปิด short ตรงนี้ เราชนะได้กันจริงๆ เรายังไม่ได้เห็นโอกาสที่มากกว่าความเสี่ยง ก็อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ เออ อย่าเพิ่งทำอะไรเนาะ ผมคิดว่าถ้าคุณจะเปิด short นะ <laughs> คุณต้องเปิดตั้งแต่ด้านบนตรงนู้นนะ สี่หมื่นกว่าเลย ตรงนี้มันก็ แล้วแต่ศรัทธาแล้วกันนะ ถ้าเป็นผมผมก็ไม่ทำอะไรแล้วอ่ะ เออ นะ ถ้า ถ้าเป็นผมนะ ผมไม่ทำอะไรแล้ว ผมก็คงรอหน้าเล่นหน้า rebound แล้วกัน ถ้ามันลงต่อทับมือนะครับ แผนเหมือนเดิม หลุดเมื่อไหร่ เจอที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย นะ สองหมื่นเจ็ดพัน หลุด โน่นเลยนะ สองหมื่น <laughs> เจอกันนะ สรุปบิตคอยน์ในช่วงเวลานี้เนี่ย แน่นอนเราเห็นแล้วว่ากราฟมันก็ยังไม่ได้เลือกทางไหม หรือ หรือจะพูดอีกคำนี้ว่ามีแนวโน้มที่จะลงมากกว่าขึ้น <laughs> อาจจะเปลี่ยนเป็นคำนี้แทน คำถามคือนะ เหตุ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ย เราทำอะไร เราควรทำอะไรอ่ะ ผมไม่รู้หรอกว่าเราควรทำอะไร แต่สิ่งที่ผมทำแล้วเอามาแชร์คือหนึ่ง ผมไปกลับไปอ่านหนังสือเพิ่มครับ ผมกลับไปทบทวนตัวเองว่าเดือนที่ผ่านมา หรือปีที่ผ่านมา เราเทรด spot เราเทรด future แล้วเรียนรู้อะไรบ้าง สองครับ เราเห็นสภาพตลาดที่ ไม่เลือกทางสักทีหนึ่ง ถ้าเรามองใน bias ในกรอบสามเหลี่ยมเราก็จะสังเกตเห็นว่าความผันผวนนะมันเริ่มกรอบมันบีบแคบ กรอบให้เทรดมันเริ่มบีบบีบบีบให้มันน้อยลง จังหวะแบบนี้ไม่ควรเทรด กราฟมันจะผันผวนมาก จะเทรด long ให้มันซื้อถูกขายแพงขึ้นไปนิดนึงแม่งก็ร่วง จะเปิด short ถ้ามันลงเราได้ตังค์ short ลงมานิดนึงแม่งก็เด้ง พอกราฟมันผันผวนมาก แต่เฉพาะตลาดแบบนี้ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทับเบอร์ นะครับ บังเอิญตรงกับเป้าหมายในการเทรดของผมเดือนนี้แล้ว ก็เลยหยุดการเทรดฟิวเจอร์ไปนั่นเองนะครับ ใครที่เทรดสั้นอยู่ ก็ลองไปปรับใช้ดูแล้วกัน ส่วนใครที่ถือ position อยู่นะครับ ล็อกกำไรกันด้วยนะ อ่ะ อันนี้คือเป็น คำ คำเตือนนะ ถ้าไม่ล็อกกำไรในตลาดมันดีดขึ้นมานี่ก็ชิบหายกันได้นะครับ ขา short นะ นี่คือแผนของตัว Bitcoin นั่นเอง คุณก็ลองไปดูแล้วกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ Ethereum บ้างนะครับ ข่าวไม่ดีมาก็เยอะเนาะ ข่าวไม่ดีมาก็เยอะ เอ่อ ผมไม่ได้สนใจข่าวนะผมสนใจว่า pattern เนี่ยเห็นไหม หลุดกรอบมาแล้วก็ลงต่อ เห็นปะหลุดกรอบมาแล้ว short ต่อ Bitcoin ในอนาคตอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เฮ้ย หลุดกรอบมา ฉันเปิดหน้า short ตรงนี้ อ่า ฉันเปิดหน้า short แล้วฉันจะตั้ง ตั้ง setup ยังไง หลุดมา เปิด short ราคาที่หลุด stop loss high ล่าสุดไม่ว่าจะเป็น high ที่ สองพันยี่สิบ หรือ สองพันเก้าสิบ เอา สองพันเก้าสิบ ละกัน ที่คุณก็ต้องมาดูและคนที่เปิด short ตรงเนี้ย จะมาขายตรงไหน ถ้าคุณตั้ง stop loss ที่ สองพันเก้าสิบ เหรียญ มาดูซิ รับแรกได้กี่เท่า รับแรกได้ประมาณ หนึ่งจุดหก เท่า เอ๊ะ จะมาขายตรงนี้ได้นะ หนึ่งจุดหก เท่า ถ้าย่อลงมาบริเวณนี้แล้วไม่มีสัญญาณกลับตัวใดๆเลย ก็ไม่ขาย ก็ไปสู่ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ได้ สามจุดเจ็ด เท่า เสียแสนหนึ่งได้กลับไป สามแสนเจ็ด ในคุ้มค่าไหมสำหรับใครที่เปิดขา short นะครับ คำถามคือตรงเนี้ยมีสัญญาณกลับตัวหรือยัง ผมก็บอกว่ายังนะ ไม่เห็นเลยนะครับ สี่ชั่วโมงเนี่ยยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวเลยนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นคือเราอาจจะได้เห็นการที่กราฟ มีการ rebound กลับขึ้นไปที่เส้น อี เอ็ม เอ แล้วค่อยลงต่อถ้าจะเป็นเทรนขาลงอยู่ นี่คือสิ่งที่อาจจะเจอในอนาคตนะครับ เออถ้าจังหวะ rebound ขึ้นไปนะ มันไม่มีสัญญาณกลับตัวเลย ผมก็ยังไม่โดน ถ้าสัญญาณ rebound เกิดขึ้นอ่ะสัญญาณกลับตัวขึ้นมาเกิดขึ้น แล้ว rebound ผมก็จะไม่เปิดหน้า long ครับ ผมเพราะผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นจริงหรือเปล่า ดังนั้นคนที่เปิดหน้า short ไปนะครับ คนที่เปิดหน้า short ไป คุณทำได้ง่ายที่สุดครับ คือคุณวาง stop loss ไว้ที่หน้าทุนนะ คือเราก็ไม่รู้หรอกว่า เอ้ย เอายังไงว่าตอนที่มันจะ rebound เนี่ย มันจะจบเลยไหม ถ้าคุณกลัวขาดทุนเนี่ย คุณก็แค่เก็บ stop loss จากข้างบนเนี่ยมาที่หน้าทุน ก็เท่าทุนไปถ้ามัน rebound มาถึงหน้าทุนของคุณ เท่านั้นเองนะครับ Ethereum ยังมองลงอยู่นะ ยังมองลงอยู่นะครับ บวกกับข่าวหลายๆอย่างที่ Ethereum มีตอนนี้ด้วยนะ ก็น่าจะลงต่อ <laughs> ก็จะลงต่อ อย่าคุณอย่าลืมนะ ถ้าพี่ใหญ่เลือกทางลงนะ เอาคอยลงกันหมดนะครับ ไม่ได้ไม่ได้รอดหรอกสักตัวหนึ่ง <laughs> บี ที อาร์ เอ็กซ์ ตัวหนึ่งอ่ะที่ที่สวยนะครับ คุณก็ลองไปวางแผนดูแล้วกันนะ นี่คือตัวของ Ethereum บี เอ็น บี ว่าไงวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่น Binance อ่ะวัยรุ่นวัยรุ่น Binance ว่าไงมาดูซิ หลุด trend line มาปุ๊บ แล้วยังไงต่อดู อี เอ็ม เอ อ่า ย่อลงมาเหมือนจะเป็น rejection ไหมแท่งนี้อ่าเหมือนจะเป็น rejection ไหมแต่ว่าในภาพสี่ชั่วโมงยังไม่มีสัญญาณกลับตัวนะดูหนึ่งชั่วโมงกันหน่อยอ่าหนึ่งชั่วโมงไม่มีสัญญาณกลับตัวแต่มี bullish engulfing เกิดขึ้นมาช่วงบ่ายโมงเมื่อวานทำให้กราฟที่ลงมาแรงเห็นไหมกราฟที่ลงมาแรง sideway ออกข้างไปอ่าตรงนี้แหละ จุดที่น่าสนใจ เฮ้ย บี เอ็น บี ดูสภาพนะ เราซื้อจากไหนครับแผนที่เราเคยนำเสนอเราซื้อตรงนี้เอ้ยมัน breakout ว่ะ breakout retest เด้งอ่าซื้อได้ตอนมันเด้งซื้อตรงนี้ stop loss แล้วแต่จะเลือกครับแล้วแต่จะเลือกตามความเสี่ยงที่คุณรับได้ถ้าคุณ stop loss แค่นี้ก็โดนกินไปแล้วถ้าคุณ stop loss ตรงนี้ก็ยังไม่โดนกิน อันนี้ก็แล้วแต่ ผม stop loss กลางๆแล้วกัน จุดเนี้ยมันคืออะไรครับ จุดนี้นะ คือ ขึ้นแรง sideway เสมอ ลงแรง sideway เสมอเดี๋ยวรอดิ sideway ตรงเนี้ยเนี่ย sideway แล้วยังไงต่อจะลงต่อไหมถ้าลงต่อกิน stop loss สองจุดนี้ยอมก่อนแต่ถ้า sideway แล้วมันขึ้นเฮ้ยลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยรับอยู่หรือเปล่านะครับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อี เอ็ม เอ สองร้อย เบรกได้ไหมสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัว บี เอ็น บี คือเบรกเส้น trend line ด้านบนตรงนี้เบรกสามร้อยสี่สิบถ้าเบรกไปได้ผมว่าไปได้ไกลแต่ถ้าไม่ อาจจะเป็นจุดที่พิจารณาลงต่อ แต่นี่คือตัวของ บี เอ็น บี นั่นเองนะครับก็ยังอยู่ในกรอบเดิมอยู่นะอ่ะแวะมาดู Polkadot กันหน่อยนะครับไม่ได้ดูมานานและว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับล่าสุดที่ผมดูจำได้นะราคาสิบแปดเหรียญ วันนี้เหลือเก้า บ้าบอจริงๆนะครับบ้าบอจริงๆนะสิบจำได้เลยสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เก้า ยี่สิบสี่อะไรช่วงนั้นเนาะ ก็ ก็เรียบร้อยนะครับลงมาชิบหายอ่าดูภาพ day กันหน่อยนะครับภาพ day เป็น downtrend ชัดเจนมากนะครับแล้วก็หลุดรับตรงนี้มาเนาะ หลุดรับเดิมนะหลุด low เดิม สิบเหรียญประมาณ หลุด low เดิมประมาณ สิบเหรียญมาเดี๋ยวตีเส้นยาวหน่อย น่าจะมีนัยยะในอดีตด้วย อ่านี่ไงเนี่ยช่วง สิบจุดหก เนี่ยมันมีนัยยะในอดีตครับเห็นไหมเนี่ยเป็นแนวต้านเป็นแนวรับ แล้วพอปัจจุบันร่วงลงมาเนี่ยก็กลายเป็นแนวต้านเรียบร้อยจากการที่แท่งเทรนมือพฤติกรรมราคาบอกแล้วว่านี่ไงฉันเป็นแท่ง rejection ฉันปฏิเสธราคาไม่ให้ไปต่อขึ้นไปที่แนวต้าน สิบจุดหก แล้วลงต่อก็ค่อนข้างชัดเจนว่าราคานี้มีนัยสำคัญ ตัวของ Polkadot เองเนี่ยง่ายที่สุดครับในการที่จะเปิดหน้า long หรือว่าอยากจะกาวเนี่ยก็คุณต้องรอเบรกเส้น trend line ที่กดราคาเบรก สิบจุดหก เป็นเนื้อเทียนแข็งแรงแข็งแรงก่อนแล้วคุณค่อยตามใช่ไหมอ่านี่คือแผนง่ายๆของตัว Polkadot ย่อลงมาหน่อยในภาพสี่ชั่วโมงเราเห็นอะไรบ้างครับสี่ชั่วโมงโอ้โหเราเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น channel อะไร เป็น channel ของขาลงนี่ไงเป็น channel ของขาลงก็วิ่งอยู่ในกรอบเนี่ยไปเรื่อยๆกรอบเล็กครับต้องเบรกถ้ามันจะ rebound มันจะต้องเบรกกรอบตรงนี้ขึ้นไปให้ได้ ถ้าอยากไปได้ไกลต้องเบรก สิบจุดหก ขึ้นไปให้ได้นี่คือสิ่งที่เรารู้ของตัว Polkadot ถ้ากราฟวิ่งขึ้นข้างบนล่างบนล่างบนล่างไปเรื่อยก็จะเป็น downtrend ต่อไปนะครับใครที่ถนัด sideway ก็อาจจะเฮ้ยย่อลงมาแตะขอบล่างแล้วฉันซื้อแล้วไปขายขอบบนก็ได้นะก็ได้ถ้าใครถนัดกรอบ sideway แต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้เทรดแบบนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าความเสี่ยงมันก็ค่อนข้างมีสูงนะเพราะว่าถ้าเกิดมันย่อลงมาขอบล่างแล้วมันไม่เด้งล่ะถ้ามันร่วงล่ะเออก็ ก็เจ็บตัวกันไปใช่ไหมครับ Polkadot ผมก็ยังมอง ว่า sideway ลงอยู่ sideway ลงอยู่ นะยังลงยังไม่ยังยังไม่เจอฐานอ่ะเออยังไม่เจอฐานอ่ะกราฟที่ลงแต่ลงเสมอจนกว่าจะขึ้นเวลาที่ลงคุณก็จะเห็นว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยไอ้ขึ้นแรงลงแรง sideway เสมอมันมีนัยยะคืออะไร ขึ้นแรงลงแรงเฮ้ยนี่ไงฐานราคาได้ละเนี่ยฐานราคา เห็นไหม ลงมาสร้างฐานเฮ้ย ได้ฐานปุ๊บเอาไงต่อวะลงต่อก็ sideway ต่อเห็นไหม sideway ต่อสร้างฐานเสร็จปุ๊บให้ขึ้นมาไหววะลงต่อ ก็จะลงไปเรื่อยแล้วก็รอสร้างฐาน accumulate สะสมกันไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยขึ้นต่อโดยที่เรารู้อยู่แล้วนี่ว่าอ๋อถ้ามันเบรกเส้นนี้เบรกเส้นสีส้มเบรก สิบจุดหก น่าจะมีการ rebound ขึ้นไปได้แต่ปัจจุบันยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลยว่าจะเอายังไงปัจจุบันเนี่ย เห็นไหมกรอบเล็กแค่นี้เนี่ยกรอบเล็กเนี่ยยังไม่รอดเลยนะครับสำหรับตัวของ Polkadot เองส่วนตัวแล้วผมก็มองว่าไม่ได้มีข่าวดีอะไรนะในหน้ากราฟนะครับแต่ว่าในในในข่าวอื่นๆในข้อมูลอื่นๆเนี่ยผมไม่ได้เอามาพิจารณาร่วมด้วยนะครับผมดูแค่หน้ากราฟอย่างเดียวแล้วก็บอกว่าเออมันน่ามันน่ายังไม่น่าจะขึ้นนะยังไม่มีข่าวดีนะน่าจะต้องสะสมพลังกันก่อนสักพักนึงแล้วค่อยขึ้นนะสำหรับตัวของ Polkadot เองนั่นเองนะครับอ่ะก็คงประมาณนี้แหละถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักกระชาวนาสวัสดีสวัสดีครับ